คุณคิดว่าการคลิกติดตั้งส่วนขยาย Chrome หนึ่งครั้งจะทำลายธุรกิจออนไลน์ของคุณได้ไหม คำตอบคือได้และมันกำลังเกิดขึ้นทุกวันนี้ ในขณะที่เราคิดว่าตัวเองปลอดภัยจากภัยไซเบอร์แต่มิจฉาชีพได้พัฒนาวิธีการใหม่ที่ชาญฉลาดและน่ากลัวมากขึ้นพวกเขากำลังใช้ส่วนขยายเบราว์เซอร์ปลอมเป็นอาวุธลับในการขโมยบัญชีธุรกิจ Facebook และ Instagram ของนักการตลาดออนไลน์และเจ้าของเพจ แต่นี่คือส่วนที่น่าตกใจที่สุด พวกเขาไม่ได้ใช้วิธีการแฮ็กแบบเก่าๆอีกต่อไป จากการตรวจสอบล่าสุดพบว่ามีส่วนขยายปลอมสองตระกูลหลักที่กำลังสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงในวงการธุรกิจออนไลน์นั่นคือ SocialMetrics Pro และ Madgicx Plus ทั้งสองตัวนี้ออกแบบมาเพื่อหลอกล่อผู้ใช้ให้ติดตั้งด้วยคำโฆษณาชวนเชื่อที่ดูสมจริงมาก ลองคิดดูสิใครจะไม่อยากได้เครื่องหมายยืนยันตัวตน Verify Badge สีฟ้าฟรีๆหรือเครื่องมือ เอ ไอ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพโฆษณาแบบไม่เสียเงิน แต่ความจริงที่ว่าของฟรีมักจะแพงที่สุด กลับกลายเป็นจริงในที่นี้ วิธีการโจมตีของอาชญากรไซเบอร์เหล่านี้ซับซ้อนและร้ายกาจมากเริ่มต้นด้วยการสร้างโฆษณาหรือส่งลิงก์ตรงไปยังเป้าหมายพร้อมด้วยวิดีโอการสาธิตที่ดูน่าเชื่อถือเมื่อเหยื่อติดตั้งส่วนขยายแล้วตัวมัลแวร์จะทำงานเบื้องหลังโดยการขโมย session cookies ของ Facebook และ Instagram ทันทีข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งไปให้ Hacker ผ่านระบบบอทอัตโนมัติ และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้าม session cookies เหล่านี้ทรงพลังมากจน Hacker สามารถเข้าสู่บัญชีของคุณได้ทันทีโดยไม่ต้องรู้รหัสผ่าน ไม่ต้องใช้เทคนิคแฮกซับซ้อนใดๆแค่คัดลอกข้อมูลคุกกี้ก็เสร็จแล้ว เจาะลึกลงไปใน SocialMetrics Pro ส่วนขยายตัวนี้หลอกล่อด้วยการสัญญาว่าจะให้เครื่องหมายยืนยันตัวตนสีฟ้าหรือฟีเจอร์พิเศษต่างๆฟรี ซึ่งแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ในโลกแห่งความเป็นจริง เพราะเครื่องหมายดังกล่าวต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบอย่างเป็นทางการจาก Meta เท่านั้น ส่วน Madgicx Plus ยิ่งแสดงความร้ายกาจมากขึ้น โดยปลอมตัวเป็นเครื่องมือปัญญาประดิษฐ์สำหรับการปรับปรุงโฆษณาขณะที่ความจริงแล้วมันขอสิทธิ์การเข้าถึงที่อันตรายมากคือ อ่านและเปลี่ยนแปลงข้อมูลทั้งหมดบนเว็บไซต์ที่คุณเข้าชม ซึ่งหมายความว่าสามารถขโมยรหัสผ่านดักจับข้อมูลการท่องเว็บหรือแม้กระทั่งหลอกให้คุณเชื่อมต่อบัญชีต่างๆได้ แต่นี่คือจุดที่จะทำให้เกิดข้อถกเถียง ทำไมคนจำนวนมากถึงยังคงตกเป็นเหยื่อของกลโกงแบบนี้ จากการสืบสวนพบว่ามีส่วนขยายอันตรายหลายตัวที่ต้องระวังได้แก่ Madgicx Plus ไอ ดี E O R B O J J B L K C J M D O L Meta Super Tool ไอ ดี P B O S H I N P M I K P I J J และ Madgicx X S ไอ ดี P B O S H I N P M I K P I J J หากพบส่วนขยายเหล่านี้ในเบราว์เซอร์ Chrome ของคุณให้รีบถอนการติดตั้งทันที เป้าหมายหลักของ Hacker คือบัญชีธุรกิจและบัญชีสำหรับยิงโฆษณาที่มีมูลค่าสูงเหตุผลก็เพราะบัญชีเหล่านี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายแบบเช่นการขายต่อในตลาดมืดด้วยราคาแพง การใช้เป็นเครื่องมือในการยิงโฆษณาหลอกลวง ซึ่งเจ้าของบัญชีต้นฉบับจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด หรือการขโมยฐานข้อมูลลูกค้าเพื่อสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงธุรกิจ การป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามเหล่านี้ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้งานอย่าหลงเชื่อข้อเสนอที่ดีเกินจริง เพราะไม่มีเครื่องมือใดในโลกนี้ที่จะให้เครื่องหมายยืนยันตัวตนฟรี หรือมีเทคโนโลยี เอ ไอ วิเศษที่ต้องติดตั้งผ่านโฆษณาแปลกๆ หลีกเลี่ยงการติดตั้งส่วนขยายจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือควรติดตั้งเฉพาะจาก Chrome Web Store เท่านั้น และต้องอ่านรีวิวจากผู้ใช้งานจริงอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ อีกประเด็นสำคัญคือการตรวจสอบสิทธิการเข้าถึงก่อนติดตั้งส่วนขยายใดๆ หากเครื่องมือเล็กๆ กลับขอสิทธิ์ในการอ่านและเปลี่ยนแปลงข้อมูลทั้งหมดบนเว็บไซต์ที่คุณเข้าชม ให้ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนภัยสีแดงทันที นอกจากนี้ควรตรวจสอบส่วนขยายที่ติดตั้งไว้แล้วเป็นประจำโดยเข้าไปที่ Chrome Extensions และลบส่วนขยายที่ไม่รู้จักไม่ได้ใช้งานหรือดูน่าสงสัยออกไปทั้งหมด การเปิดใช้งานการยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอน Two Factor Authentication ถือเป็นเกราะป้องกันชั้นสุดท้ายที่มีความสำคัญมากที่สุดแม้ว่า Hacker จะได้ข้อมูลการเข้าสู่ระบบไปแล้ว แต่หากไม่มีรหัสยืนยันจากอุปกรณ์ที่ สอง ก็ยังเข้าบัญชีไม่ได้ ในกรณีที่ถูกแฮ็กไปแล้วต้องดำเนินการแก้ไขอย่างรวดเร็วโดยการเข้าไปยังหน้าความปลอดภัยของ Facebook Instagram เพื่อเปลี่ยนรหัสผ่านทันทีจากนั้นยกเลิก session การเข้าสู่ระบบทั้งหมดเพื่อตัดการเชื่อมต่อของ Hacker ตรวจสอบการตั้งค่าบัญชีธุรกิจและระบบการชำระเงินหากพบแคมเปญโฆษณาที่ไม่รู้จักให้ระงับทันทีติดต่อฝ่ายสนับสนุนของแพลตฟอร์มและแจ้งธนาคารหากมีการใช้จ่ายที่ผิดปกติสุดท้ายให้สแกนอุปกรณ์ด้วยโปรแกรมความปลอดภัยและลบส่วนขยายที่เป็นอันตรายออกไป แต่คำถามที่น่าคิดคือในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าไปมากทำไมเราถึงยังคงตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงแบบนี้อยู่ จะเป็นเพราะความโลภหรือขาดความรู้เรื่องความปลอดภัยไซเบอร์ และอีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนคิดดู หากคุณเป็นนักการตลาดออนไลน์คุณคิดว่าแพลตฟอร์มต่างๆควรรับผิดชอบในการป้องกันผู้ใช้จากภัยคุกคามเหล่านี้มากแค่ไหนหรือว่าเป็นหน้าที่ของผู้ใช้ที่ต้องระมัดระวังตัวเอง มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์คุณเคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้มาก่อนหรือไม่ และคุณมีเทคนิคการป้องกันเพิ่มเติมที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้บ้างไหม